นี่คือจอเกมมิ่งที่สามารถใช้เป็น SmartTV ก็ได้กับ Samsung Odyssey G7 ครับ สำหรับจอตัวนี้คือ Odyssey G7 G70D นะครับ โดยตัวที่เราได้มาเป็นขนาด 27 นิ้วที่สำคัญครับ สามารถใช้เป็น SmartTV ได้ ก็คือใช้เล่นเกมใช้ทำงานเป็นจอคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือคุณจะใช้มันเป็น SmartTV ก็ได้ เช่นเดียวกันสำหรับรายละเอียดทั้งหมดของจอตัวนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับ เอาละเรามาดูรายละเอียดของจอตัวนี้กันดีกว่านะครับกับ G70D ครับเริ่มต้นนะฮะในส่วนของจอตัวนี้แน่นอนครับว่าเป็นขนาด 27 นิ้วอย่างที่บอกไป แต่ว่าเขาก็จะมีรุ่นที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่กว่านี้ก็คือ 32 นิ้วนั่นเอง สเปคทุกอย่างจะเหมือนกันต่างกันไซส์และขนาดนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของขาฐานจอเนี่ยถือว่าปรับได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการบิดหมุนครับแบบนี้นี่บิดหมุนซ้ายขวาครับ สไลด์ขึ้นลงครับก็สามารถทำได้ครับนี่ขึ้นลง และที่สำคัญครับสามารถเป็นแนวตั้งได้เช่นเดียวกัน แบบนี้ครับ ก็ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานทุกรูปแบบในการวางบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ จอตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบเป็นจอแบนเนาะ Panel IPS ความละเอียดสูงถึง 4K 3840 x 2160 และที่สำคัญครับ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz เลยทีเดียวนะครับ จริงๆ แล้วอันนี้เป็นเรื่องของสเปค แต่ว่าตัวนี้ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆ มีรีโมทมาให้แบบนี้ครับ นี่คือรีโมทของเขาครับ ตัวรีโมทสามารถชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าชาร์จด้วย USB Type C แบบนี้ได้ แน่นอนครับ มันสามารถใช้งานเป็น SmartTV ได้ ก็มีปุ่ม Home ปุ่ม Back เพิ่มลด volume ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนช่องต่างๆ Netflix ก็มีเข้าเว็บไซต์ คุณซื้อจอตัวเดียวเป็น SmartTV ก็ได้ และสามารถใช้เป็นจอเกมมิ่งก็ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นเราเข้า Home ก่อนครับ นี่เราเปิดหน้า Home เห็นไหมครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบ SmartTV มีแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือว่าพวก Disney ต่างๆนะครับ Prime Video ต่างๆ คุณก็สามารถล็อกอินเพื่อใช้งานได้เลยนะครับนี่ โอ้โห ถือว่า ใช้งานสะดวกแล้วก็หลากหลายต่อการใช้งานมากนะครับ โดยการใช้งานก็ง่ายๆครับ คุณสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านตัว SmartTV หรือว่าตัวจอ Samsung ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะ แล้วก็สามารถเลือกอุปกรณ์ Connect ได้ อย่างเนี้ยก็จะเป็นหน้า PC นะ หรือด้านบนก็จะเป็น Live ได้ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ นี่ นี่คือ PC ครับ อ่ะ เราเข้ามาที่หน้าจอ PC นะครับ และสังเกตครับ โอ้โห สีนี่ค่อนข้างสด รองรับ HDR 400 ด้วย และก็ยังมีในส่วนของ Volume นะ เราเลื่อนให้ดูครับนี่ สามารถปรับระดับเสียงได้ โอ้ สูงสุดเท่าไหร่ครับเนี่ย 100 นะครับ <laughs> นี่ ระดับเสียงสูงสุด 100 เดี๋ยวผมลอง play ให้ดูนะ นี่ นี่คือเสียงผ่าน YouTube นะฮะ สามารถลด volume คือคุณไม่ต้องต่อลำโพงก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณต้องการต่อ speaker หรือว่า soundbar อะไรต่างๆ ก็สามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้เช่นเดียวกันนะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาสักหนึ่งเพลงแล้วกัน อ่ะ โอเค เราลองเปิดเพลงดูครับ เร่ง volume นี่ครับ อ่ะ เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จอตัวนี้ครับยังมีไฟ RGB ด้านหลังสามารถปรับได้ที่เมนูนะว่าคุณต้องการให้ไฟเนี่ยมันเป็นสีอะไรแบบไหน หรือถ้าไม่ต้องการก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้พอร์ตการเชื่อมต่อที่จอนะครับจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ USB นะครับที่เป็น Type A นะจำนวน 2 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ USB ที่เป็น Type B อีก 1 พอร์ต HDMI 2 พอร์ต Display Port อีก 1 พอร์ต แล้วก็ยังมีในส่วนของช่องแลนด้วย เรามาดูในส่วนของเมนูของจอตัวนี้กันบ้างนะครับ เมื่อเรากดที่ปุ่มด้านล่างครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของฟังก์ชันเมนูต่างๆครับ เลือกไปที่ Setting ได้ครับ นี่กดปั๊บ ก็จะขึ้นหน้าเมนูแบบเต็มจอแบบนี้ฮะ โหมดแรกก็จะเป็นเรื่องของ Picture นะ คุณสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ Expert Setting นะครับ ก็สามารถปรับแบบ manual ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะสำหรับการปรับแต่งก็ถือว่ามีเยอะมากๆนะ Gamma White Balance แล้วก็ในส่วนของลำโพงซาวก็มีนะ ในเรื่องของ Output ต่างๆนะครับ และสามารถปรับแบบ manual ได้นะฮะ เรื่องของ Volume Auto Reset แล้วก็เรื่องของการ Connection นะครับ การเชื่อมต่อต่างๆ Bluetooth ก็มีครับ External Device Manage ต่างๆ Apple AirPlay ก็สามารถปรับ Setting ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ เรื่องของเกมครับ จะมี Adaptive Sync ครับรองรับ AMD FreeSync นะ Response Time แล้วก็อันนี้คือ Core Light ครับ ก็คือ Lighting หรือว่าแสงไฟด้านหลังนะ ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่ Surround Sound ต่างๆ โอ้โห เยอะมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลความเป็นส่วนตัวต่างๆนี่ System ต่างๆ Support Software Update Connection ต่างๆ ครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของโหมดเบื้องต้นนะสำหรับจอตัวนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูที่หน้า Display ที่ Windows กันนะครับ นี่ อันนี้คือรายละเอียดนะ 4K ครับ 3840 x 2160 นะครับ เป็นความละเอียดสูงสุดของจอตัวนี้ครับ แล้วก็ Advanced Display ครับ เรามาดูกัน 144 Hz รองรับ HDR ด้วย
In 400 yards, turn sharp left.
Turn sharp left. Recalculating route. In 200 yards. Turn left.
จบไปแล้วนะครับกับ Odyssey G7 G70D นะครับก็สำหรับจอรุ่นนี้มี 2 ไซส์ 2 ขนาดก็คือ 27 นิ้วตัวด้านหลังผมและ 32 นิ้วนะครับก็ราคาก็จะต่างกันอีกเล็กน้อย โดยจุดเด่นๆของจอเกมมิ่งตัวนี้คือสามารถปรับเป็นโหมดสำหรับการใช้งานแบบ SmartTV ได้ คุณสามารถเข้าแอปพลิเคชันได้ ดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับด้วยรีโมทตัวนี้นะครับนี่เขาก็จะมีรีโมทแบบนี้ให้ โดยรีโมทเนี่ยก็สามารถชาร์จได้ทั้งแบบ USB หรือว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถกดที่ Quick Menu แบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการเล่นเกมครับแน่นอนครับว่าเป็นจอ refresh rate สูงถึง 144 Hz ที่สำคัญครับ ความละเอียดสูงสุด 4K 3840 x 2160 ครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ กับการเล่นเกมแบบโอ้โห ความละเอียดสูง ๆ ในปัจจุบันนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าคุณต้องการจะใช้จอความละเอียด 4K แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ refresh rate 144 Hz แบบนี้ครับ การ์ดจอของคุณก็ต้องรองรับในการรีดประสิทธิภาพของจอตัวนี้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่สนใจจอตัวนี้ครับก็มีวางจำหน่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้ากันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ